สดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy Channel นะคะมื้อนี้ Wilaiguy มีลาบหมูค่ะ ลาบหมูเฮ็ดก็เฮ็ด นี่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ เฮ็ดง่ายๆสไตล์ Wilaiguy นะคะหัวเขามีข้าวเหนียวนำค่ะนี่ มากินกันเลยเด้อค่ะเด้อ หน้าตาจะบ่ค่อยดีปานใดลาบหมูเพราะว่าวิไลก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะ แบบ เฮ็ดให้แต่ถูกปากเจ้าของก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดนะ อยากกินหยังก็เฮ็ดเอาเองค่ะ มีหยังก็ใส่ๆไป บ่ได้มีร้านอาหาร ไทยหลายๆคือบ้านเฮาเนาะก็อยู่ไกลค่ะร้านอาหารไทยก็แพงอีกแหละ บ่ายโมงแล้วเพิ่งได้กินข้าวค่ะ ฝนตกคุมื้อเลยเหรอค่ะ หิมะบ่ได้ตกคือทาง บ่ทันได้ตกค่ะ แต่ว่าทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลม ข้าวเหนียวจะเละๆแน่เพราะว่าวิไลนึ่งใส่หม้อนึ่งค่ะ แซ่บมาเด้อค่ะ สิเอาลูกโดดกับเผ็ดแล้ว <laughs> เวลาก็แล่นไวๆ ผักแพรวยังเหลืออยู่ค่ะ แต่ก็เริ่มจาก อันนี้แล้วค่ะ เหลืองๆแล้ว ก็มักผักแพรว ขั้นหนา หนาเวลาแผลจักแผลยังแผลไว้ท่ายังก็ยาก แซ่บๆผักแพรวนี่ไม่ได้มัก ใส่พริกหลายค่ะ เฮ็ดคลิปแบบใดหรอคะ คลิปคนเฮ็ดอัน YouTube หลายเนาะคนเฮ็ด YouTube หลายเขาก็เลือกคนที่ว่าเขาชอบเขาหยัง คัน คลิปเฮาพื้นๆน่ะคนก็บ่ค่อยเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คือสิบ่ฝากแชร์ฝากหยังดอกเพราะว่าคลิปเจ้าของก็ <laughs> ฝากก็มาเบิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินต่อค่ะ